ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะ ช่วงไอเดียติดดาววันนี้ คุณฟ้าคณาพรวิถีวณิชจะพาคุณผู้ชมไปดูวุ้นเส้นผสมใยอาหาร ผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพยอดนิยม ของบริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์จำกัด ที่มีการนำมาเพิ่มคุณประโยชน์ด้วยการผสมใยอาหารจากธรรมชาติ ซึ่งใยอาหารนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงไอเดียติดดาววันนี้ค่ะฟ้าขอพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูกรรมวิธีการผลิตวุ้นเส้นค่ะ นวัตกรรมเส้นใสๆแบบนี้ละค่ะ ที่สามารถทำได้หลากหลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นลาบวุ้นเส้น หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นแบบนี้ก็น่ารับประทานเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะ รับรองค่ะว่าไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาค่ะมีการนำเส้นใยอาหารแบบนี้นะคะ มาผสมเพื่อเพิ่มคุณค่าทางด้านโภชนาการด้วยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับคุณวรารักษ์วิเชียรกัลยารัตน์นะคะ กรรมการบริหารบริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์ตอนนี้ค่ะ มีการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็บริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์จำกัดนะคะดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตวุ้นเส้นค่ะซึ่งมีทั้งวุ้นเส้นสดแล้วก็วุ้นเส้นแห้งนะคะ
ค่ะ เห็นว่าที่นี่ค่ะมีการทำวุ้นเส้นผสมกับใยอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าแนวความคิดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรอะคะ
ปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคก็มีความใส่ใจในสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มองว่าเอ๊ะวุ้นเส้นเราเนี่ยมีอะไรที่จะทำให้เกิดคุณค่าทางอาหารแก่ผู้บริโภค
ค่ะ
เลยมาดูเรื่องของใยอาหารนะคะ ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวุ้นเส้นผสมใยอาหารของที่นี่นะคะ ทางบริษัทค่ะได้มีการเข้าร่วมกับทางสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ภายใต้โครงการเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ แก่อุตสาหกรรมอาหาร และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คุณค่าอาหารของไทย หรือว่า Thailand Food Forward ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็นับว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้กับอาหารของไทย เพื่อที่จะพัฒนาจากอาหารไทยไปสู่ครัวคุณภาพของโลกอย่างสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าในส่วนตรงนี้ค่ะทางสถาบันอาหารได้เข้ามาพัฒนาในด้านใดบ้างคะ
ค่ะก็สถาบันอาหารก็เข้ามาช่วยเป็นกำลังสำคัญให้กับเรามากค่ะ เมื่อเรามีแนวคิดแล้วก็ได้ช่วยเราว่าจะเริ่มต้นอย่างไร โดยเฉพาะในเรื่องของ Food Safety ด้วยนะคะแล้วก็คุณค่าที่จะให้ประโยชน์แก่ผู้บริโภคสูงสุดนะคะ
ค่ะ โหอันนี้เรียกว่าขั้นตอนอะไรอะคะคุณวราลักษณ์
ขั้นตอนนี้ก็คือเราผ่าน process จากห้องเย็นมาแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไป bleaching นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาตากค่ะกำลังเตรียมืเข้าสู่
อ ม
process การตาก
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะคุณวราลักษณ์ค่ะก็ได้พาฟ้านะคะมาอยู่ภายในโรงงานการผลิตวุ้นเส้นนะคะของบริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์จำกัดนะคะไม่ทราบว่าในรายการผลิตอะค่ะมีกระบวนการผลิตขั้นตอนอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะกระบวนการผลิตก็เริ่มตั้งแต่ ขั้นตอนของการผสม
ค่ะ
นะคะหลังจากเราผสมแป้งได้ที่เรียบร้อยแล้วก็จะมาผ่านเครื่องโรยเส้นนะคะหลังจากนั้นก็จะผ่านน้ำร้อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในอุณหภูมิประมาณ100 องศา จากนั้นก็จะผ่าน process ของสายพานที่จะมาผ่านน้ำเย็นนะคะแล้วก็มาสู่กระบวนการตัดแหวนค่ะหลังจากนั้น
ค่ะ ค่ะ
process นี้แล้วก็จะนำเส้นเนี่ยเข้าห้องเย็นค่ะ
แล้วในส่วนของวัตถุดิบล่ะคะที่เรานำมาใช้อะค่ะเป็นวัตถุดิบอะไรบ้างอะ
ค่ะ วัตถุดิบที่นำมาใช้ก็จะเป็นแป้งถั่วเขียวแล้วก็สาหร่าย
ทำไมจะต้องเป็นสาหร่ายอะคะ
เรามองว่าอะไรที่จะเข้ากับแป้งได้ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วเทรนด์ของผู้บริโภคปัจจุบันก็นิยมสาหร่ายซึ่งก็มีคุณค่าทางอาหารเนี่ยในด้านอื่นๆที่สูงด้วย
ค่ะ คุณวราลักษณ์คะสำหรับวุ้นเส้นผสมใยอาหารล่ะคะมีการวางแผนการตลาดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็วางแผนการตลาดในสำหรับในประเทศก่อนนะคะแล้วก็เลือกกลุ่มร้านค้าที่ขายสินค้าเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะแล้วทางสถาบันอาหารล่ะคะได้เข้ามาสนับสนุนหรือว่าดูแลเรื่องการตลาดยังไงบ้างอะคะ
ทางสถาบันอาหารก็จะมีทีมทางด้าน marketing นะคะที่เข้ามาช่วยเรามองเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เรื่องของการ
ค่ะ
design packaging การตลาดแล้วก็กำหนดเป้าหมายในระยะสั้นระยะยาว
ทีนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านค่ะอยากจะลองชิมรสชาติของวุ้นเส้นผสมใยอาหารจะติดต่อได้ที่ไหนอะคะ
ติดต่อได้ที่บริษัทก็ได้ค่ะหรือร้านค้าเพื่อสุขภาพหรือซูเปอร์สโตร์ต่างๆ
ค่ะ ในวันนี้ค่ะฟ้าก็ต้องขอขอบพระคุณคุณวราลักษณ์นะคะที่พาฟ้าและก็คุณผู้ชมค่ะมาเยี่ยมชมกรรมวิธีการทำวุ้นเส้นนะคะของบริษัทเมืองไทยฟู้ดโปรดักต์ค่ะขอบพระคุณค่ะ